สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาต่อจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้ทำเตียง2ชั้น หรือว่าเตียงชั้นลอยเข้าไปนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะทำเป็นนะครับที่นั่งแล้วก็เป็นชั้นนะครับสำหรับ นั่งเพื่อที่จะเป็นที่สำหรับทำงานนะครับ ที่ผมได้เคยบอกไปคือด้านล่างเนี่ยผมจะทำเป็นแบบ ที่สำหรับมานั่งทำงานได้นะส่วนข้างบนเนี่ยเป็นที่นอนนะครับ ก็วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยสามารถนำไปเป็นไอเดียนะครับในการทำกันได้นะหรือว่าไปปรับประยุกต์นะครับทำกันได้นะครับ โดยเริ่มต้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าควรจะมีที่นั่งสักหนึ่งที่นะครับ ก็เลย ทำเป็น ที่นั่งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ โดยวิธีการเนี่ยผมก็จะวัดระยะก่อนว่าผมต้องการที่นั่งเนี่ยสูงเท่าไหร่นะครับ ก็สูงประมาณสัก 45 เซนนะครับ ตรงนี้ก็วิธีการเนี่ยผมก็จะตัดไม้มาแล้วก็ยิงยึดกับคานตัวเก่านะครับ แล้วก็ทำเป็นคานไม้เนี่ยขึ้นมารองแบบนี้เลยนะครับ เมื่อผมได้โครงที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็มาเริ่มตัดซอยไม้นะครับ ต่างๆเนี่ยที่ผมได้จาก ไม้สนรัสเซียนะครับ ต้องมีการซอยไม้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เอามา ยิงเป็นพื้นนะครับ พื้นที่นั่งของเราแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าไม้สนรัสเซียเนี่ย ลายของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำการตัดหรือซอยออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีลายที่ สวยมากเลยนะครับ ลองดูนะครับ เห็นว่าลายของไม้สนรัสเซียเนี่ยเป็นลายที่สวยมากๆนะแล้วมันจะแบบ ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับที่เราจะมานั่งหรือ มานอนเล่นนะครับ แบบนี้ได้นะ มันอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สามารถที่จะนั่งแล้วก็ นอนเล่นได้นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ทำเป็นเคาน์เตอร์นะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับที่เอาไว้วางนะครับ พวก อุปกรณ์ต่างๆของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นพวก คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะมาวางได้นะ โดยวิธีการเนี่ยคือไม่ยากเลย เราก็ทำเป็นนะครับ โครงของตัวเคาน์เตอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ตัดตามขนาดที่เราต้องการนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็กว้างอยู่ประมาณสัก 45 เซนนะครับ ยาวอยู่ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ก็ทำการตัดออกมา อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมก็ทำการเป็นโครงเคาน์เตอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาทาสี นะครับ จะได้ออกมาแบบนี้ จากนั้นนะครับเมื่อสีที่เราทานะครับแห้งแล้วนะครับ ผมก็เอาตัวเคาน์เตอร์หรือว่าตัวโครงนะครับของเคาน์เตอร์ที่ผมได้ทำการ ทำไว้เนี่ยนะครับ มายึดติดกับตัวเสานะครับ หรือว่าตัวผนังของเราเลยนะครับ เนี่ยครับผมจะทำเป็นลักษณะเหมือนตัว L นะครับ ด้านข้างออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ยิงยึดเลยนะครับ ยึดกับกำแพงเดิมของเรานะครับ มันจะทำให้ตัวเคาน์เตอร์ของเราเนี่ย แข็งแรง แล้วก็ผมนะครับได้ทำการเพิ่มขาสำหรับรับตัวนะครับโครงไม้ตัวนี้เข้าไปนะเพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยเรายิงยึดกับตัว ฝาอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะแข็งแรงไม่พอนะครับเราก็ต้องมีตัวไม้นะครับเพื่อที่จะไปยัน ตัวด้านนี้ด้วยนะผมเลือกเป็นการยิงยึดกับด้านข้างนะครับเพราะว่าไม่อยากจะเป็นตั้งเสาขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเกะกะนะครับผมก็เลือกเป็นแบบยิงยึดกับกำแพงด้านข้างแบบนี้เลยนะครับจะเห็นว่าโครงของเราเนี่ยมันก็จะแข็งแรงนะสามารถขึ้นไปนั่งได้นะแต่ปกติเราไม่ไปนั่งอยู่แล้วนะครับเราก็แค่วางของอย่างเดียว นะครับแต่ผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูว่า มันมีความแข็งแรงนะครับ จะเห็นว่าอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ผมใช้งานบ่อยๆนั่นก็คือเลื่อยตัดองศาตัวนี้นะครับของ Stanley SM18 เนี่ยจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกนะครับว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากนั่นก็คือไฟ LED นะครับเมื่อเราเปิดขึ้นมาเนี่ยจะมีเส้นนะครับที่บ่งบอกถึงตำแหน่งการตัดนะถ้าเราดูนะจะมีเส้นสีดำๆอยู่ตรงนั้นนะครับ ในกรณีที่เราเปิดไฟแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเป็นเส้นนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจตัวนี้อยู่นะผมก็เลยมารีวิวเพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับ ต่อมานะผมก็ได้ตัดไม้นะครับที่จะเอามาทำเป็น บริเวณท็อปด้านบนนะครับตรงนี้แล้วก็เอามายิงยึด นะครับ จะเห็นว่าลายของตัวไม้สนนะครับ จะเป็นลายที่สวยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นลายที่สวยเมื่อเราตัดแบ่งออกมาแล้วนะครับจากนั้นเราก็ทำการยิงยึดให้เต็มนะครับบริเวณพื้นที่ที่เราทำโครงไว้ แล้วก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะที่ผมใช้งานเยอะที่สุดเลยในคลิปนี้นะก็คือตัวไขควงกระแทกนะครับตัวนี้เนี่ยใช้งานเยอะมากๆเลยนะครับถ้าใครจะทำงาน DIY หรือว่าทำงานไม้เนี่ยสมควรที่จะต้องซื้อตัวนี้นะครับสักหนึ่งตัวนะ ก็อันนี้ก็เป็นตัว ไขควงกระแทกของ keyang นะครับ ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ก็ถัดมานะครับเราก็ทำการนะครับ ตัดไม้นะครับมาใส่ให้เต็มนะครับพื้นที่ที่เราทำเป็นเคาน์เตอร์ไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการขัดนะครับพื้น ตัวผิวไม้สักนิดนึงนะเพราะบางตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะมี สูงต่ำไม่เท่ากันอยู่บ้างนะครับการขัดเนี่ยก็จะช่วยให้ตัวผิวไม้เนี่ยเรียบยิ่งขึ้นนะครับแล้วผมก็ใช้เป็นตัว ทีคออยล์นะครับในการที่จะเคลือบผิวไม้นะครับป้องกันผิวไม้เนี่ยให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นนะจะไม่ใช้สีย้อมไม้เหมือนกับ ตัวด้านข้างหรือว่าตัวโครงนะครับจะใช้เป็นทีคออยล์เพราะอยากจะให้ลายไม้ของเก่าเขาเนี่ย ยังอยู่นะครับผมเลยใช้ทีคออยล์ตัวนี้นะครับ ต่อมาบริเวณด้านข้างตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าควรจะเป็นชั้นนะครับสำหรับที่เราเนี่ยจะวางของได้นะครับ ผมก็เลยทำเป็นชั้นขึ้นมา3ชั้นนะครับ โดยการตัดไม้ขึ้นมาเลยนะครับ ยาวเป็นแผ่นๆออกมาแบบนี้ แล้วก็ทำการ ยึดเข้าไปนะครับ ออกมาเป็นชั้นสำหรับที่จะวางของได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องมือหรือว่าหนังสือนะครับ ผมก็คิดว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีหนังสือเนี่ยมาวางก็ได้นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก1วันนะครับ แล้วก็ทำตรงนี้ออกมาก็จะเห็นว่าเป็นชั้น หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์สำหรับนั่งทำงานนะครับ หรือว่าเราจะมาทำ กิจกรรมอะไรเนี่ยนะครับ ที่นี่ได้นะ เวลาเรา ง่วงนอนหรือว่าอยากนอนเราก็ขึ้นไปนอนด้านบนได้ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกนะ ก็ทำออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ตอนแรกเลยที่คิดไว้คือแบบนี้เลยนะครับ บริเวณล่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะมานั่งทำงานนั่งทำกิจกรรมนะครับ แล้วเวลาเรา ง่วงนอนก็ขึ้นไปนอนข้างบนได้แบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการแนะนำนะครับวิธีการทำเคาน์เตอร์ หรือทำเป็นชั้นสำหรับทำงานของเรานะครับ ก็สามารถเอาไปเป็นรูปแบบหรือเป็นไอเดียนะครับ ในการปรับนะครับทำของเราได้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ